ที่เทศบาลเมืองบางขลังค่ะ ประกอบพิธีบวงสรวงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่เทศบาลเมืองของเอ่ออำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีขสุข ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมือง โดยมีนายโอราน ธนสัญชัย นายอำเภอสวรรคโลกค่ะ หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและผู้นำท้องถิ่น พร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบางขลัง และรวมกับร่วมกับประชาชนนะคะ ร่วมการประกอบพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ กิจกรรมประกอบด้วยพิธีทางพุทธศาสนา สวดพุทธพุทธมงคลค่ะทำบุญถวายภัตตาหาร ถวายเครื่องไทยทาน ถวายบายสี สักการะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมืองกล่าวบทศิรวาทราชสดุดี และเริ่มพิธีทางพราหมณ์ ถวายเครื่องอาหาร ผลไม้ เครื่องบูชา ในช่วงค่ำค่ะ ได้จัดแสดงแสงสีเสียงในวันน้อมรำลึก วีรกรรมพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยค่ะ
สำหรับอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมือง จัดสร้างโดยเทศบาลเมืองบางขลังค่ะ เพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนท้องถิ่นและคนไทยทั้งประเทศ ได้เห็นคุณงามความดีของทั้งสองพระองค์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประเทศและประชาชนอย่างหาที่สุดไม่ได้ โดยทรงรวมพลกันที่เมืองบางขลัง รวมพลังขับไล่อำนาจของขอมสบาดโขนลำพงค่ะ ที่ครอบครองดินแดนสุโขทัยตั้งแต่ก่อนพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง จนถึงรัชสมัยของพ่อขุนนาวนำถุม โดยให้พ้นจากราชอาณาจักรสุโขทัยค่ะ นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยและเราทุกคนยังน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้ค่ะ